สวัสดีพี่น้องท่านผู้จรวยทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆรัฐไทยก็ดี สำหรับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่ม ฮานอยหรือไม่ก็ YouTube แฟนเพจพอพารวยแฟนเพจนะครับ ไปที่ YouTube เลยนะครับ วันนี้แนวทางไทยจะลงให้ในช่อง YouTube ก่อนนะครับ เพราะแอดมินเปิดค่าการสร้างรายได้จาก YouTube แอดมินก็ต้องทำงานของแอดมินนะครับอย่าโอดนะครับอย่าว่าแอดมินอย่าสั่งอย่าเกลียดอย่า ด่ากันเด้อ คนเฮาก็ต้องทำมาหากินครับอ้าวไปดูที่ YouTube ได้เลยครับช่วงบ่ายเด้อสำหรับแนวทางไทย มาสรุปแนวทางวันพฤหัสก่อนเนาะก่อนจะพบแนวทางวันศุกร์ที่13ตุลาคมเนาะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเนาะฝรั่งอาจจะบอกว่าเป็นวันไม่ดีศุกร์13แต่ไทยก็เป็นวันที่สูญเสียเนาะเอาวันอะไรก็พี่น้องก็น่าจะรู้ดีครับ มาสรุปแนวทางครับวันที่12เฮงปังแค่ไหนเนาะ เฉพาะกิจครับ364ล่าง01พิเศษ058ล่าง57ปกติ875ล่าง32 VIP 621ล่าง18 58 57ว่าซานเบิ่งเอาพี่น้อง มันจะย้ำอย่างนี้แหละครับ เวลาเราเซมันจะซ้ำอย่างนี้นะฮานอย โอ้โหนี่64มาให้ล่างเนี่ยมาให้อยู่ปกติไปออก พอกิจ57ให้ V ออกอะไรออกพิกับปกติ ซ้ำนั้น วันนี้ไม่ปังนะครับแนวทางไม่ปังเด่น6มาเฉพาะกิจเนาะ เด่น6มาอันนี้0ไปอยู่หน้าเลยเนาะอันนี้ มาอะไรก็ ไม่โดนเลยเนาะ ปกติก็ไม่โดนเนาะเด่นไม่มาเลยอย่างนี้ก็ไม่มาเลยวีต้องขออภัยครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเนาะ ยังไงก็ตามแต่พอดีเว้นวันตามเนาะดูแนวทางให้ก่อนเนาะ ก็ยังมาแค่ตัวเจาะนะครับชุดเจาะก็ยังมาให้อยู่เนาะไม่ว่าจะเป็น6401 5775ครับอ้าวตามแต่พอดีครับไปลุ้นกันต่อวันศุกร์ มาดูกันต่อครับสำหรับแนวทางสีน้อยมัดรวมรอบวันศุกร์ที่13ตุลาคมครับ แล้วก็ แนวทาง ลาวพัฒนาเนาะอ้าว ใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครวันนี้ก็มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับทุกอย่างเป็นแนวทางที่วางให้เพื่อนำไปใช้แต่ละรอบในการตัดสินใจ นำไปใช้งานก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะ เป็นแนวทางเฉพาะ แนวทางที่จริงนะครับแอดมินไม่ได้บ่งชี้ไม่ได้บอกว่ามันจะมา1,000,000%นะครับ อ้าวอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนเนาะก่อนจะมาดราม่ามาต่อว่าด่าทอแอดมินเนาะในคำพูดไม่ค่อยดีบางท่าน ทางเพจก็โอ้โหเนาะแต่ละคำพูดมาเอาละกันแอดมินไม่หัวซาละกันคำพูดพวกนั้นถือซะว่าพวกเขา ยังไม่ได้พัฒนาทางด้านจิตใจแล้วความเป็นมนุษย์อยู่ก็แล้วกันเนาะ ก็สำหรับ FC ที่ดีๆเนาะให้กำลังใจแอดมินมาตลอดก็กราบขอบพระคุณครับ มาไปกันต่อครับเฉพาะกิจ46พิเศษ30ปกติ78 VP 56อ้าว เป็นแนวทางให้ในรอบนอกในรอบในตารางของ4หน่อยนะครับในตารางนอกตารางก็จะมีเด่นวัน6741นะครับ6741นะครับทุกวันเสาร์แอดมินย้ำประจำนะครับทุกวันเสาร์ให้ดูย้อนหลัง3วันเนาะ สมมติวันนี้วันที่เท่าไหร่13ก็ดูย้อนไป12 11 10นะครับดูย้อนลงมา มันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดครับทั้งปี66ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเอาฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ ชุด3ตัวก็เจาะให้แล้วนะครับวางให้เด่น4477ก็ความเป็นไปได้ก็มีนะครับ
อยู่ในกระเป๋าแหละ
2 ทุ่มสาวฝั่งของเราพัฒนาครับแนวทาง เด่น0เด่น4นะครับวิ่งรูดเนาะสายวิ่งสายรูดก็ไปลองดูกันครับเบิ้ล4466อย่าลืมนะครับเมื่อไหร่ที่ให้66เนาะอย่าลืมนะตามสนธิสัญญาของเราก็กลับหัวไปด้วยเนาะ อ้าว ชุดเจาะก็เจาะให้เน้นให้หมดแล้วจริงๆที่วงให้เพราะอะไรเพราะว่าชอบ8นะเป็นคนชอบ8ก็เลยมาเน้น8ให้เนาะ <laughs> ชอบ8อยู่แล้วอันไหนก็เลยให้8ไว้เนาะเน้น8อย่างเดียวเลย อ้าวชุดฟัน3ตัวก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ2 ทุ่มมาร่ำรวยกันต่อพี่น้องสาวกตำลาวก็ฝากไว้สำหรับศุกร์ที่13ศุกร์แห่งความเฮงความปังพี่น้องทั้ง4หน่อยและลาววันศุกร์ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะใช้ดุลพินิจของท่านตามแต่รอบในรอบที่ใช่ขอให้เฮงให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ดูแนวทางแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินนำเด้อจะได้มีแนวทางให้ตลอดไปสวัสดีครับ